โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile เซิร์ฟนอกนะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟ NetEase นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ผมจะมารีวิว ชุดจุติ 3 ของ Jane Romero นะครับ หรือว่า ชุดเลือดที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมได้เตรียม Jane Romero ไว้แล้วนะครับผมนะ โอเคครับชุดจุติ 3 นะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึงนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูรอบนึงด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับ Jane Romero นะครับ เดี๋ยวผมเตรียมของไปก่อน เอาอะไรไปดีว่าเฟืองแดงแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผม หมุนให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับ skin จุติ 3 ชุดเลือดของ Jane Romero นะครับ โอเคครับผม มันก็จะเป็นชุดปกติชุดเริ่มต้นของตัวละครนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีแค่เปื้อนเลือดเฉยๆ หน้าเปื้อนเลือดชุดเปื้อนเลือดเฉยๆครับผม มันก็จะดูแบบหน้าเกรงขามหน่อยเวลาเอาไปเล่นนะครับผมนะ โอเคครับก็ น่าจะประมาณนี้ ผมเช็คเข้าไปดูแป๊บนึงว่ามีอะไรหรือเปล่า น่าจะไม่มี มุ้ย เท่อยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่มีตังค์ซื้อฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคครับ ด่านโรงเรียนประถมมิชวิชนะครับผม Silent Hill นะครับ เอามาถึงก็กระตุกเลยฮะคุณผู้ชม โอเค น่าจะหายละ โอ้ ด่านนี้ซะด้วย เอาแหลกอะไรครับเนี่ย อาจจะมีแหลกๆบ้างขออภัยนะครับคุณผู้ชม มันเป็นปกติของเกมนี้อยู่แล้วเนาะ ถ้าใครเล่นมานานก็จะรู้นะครับผมนะ บางทีกระตุกบ้าง บางทีลื่นบ้างนะครับผมนะ มันจะกระตุกเป็นช่วงๆเนาะ ไม่ใช่เจอไมเคิลนะครับผมนะ ไม่เอานะ น่าจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างบน อุ๊ย เสียงแบบนี้ตัวอะไรวะ แท็ปเปอร์เหรอ อุ้ยอุ้ย ดีนะมันไม่เห็นน่ะ มันวางแถบไว้แถวนี้ด้วยครับคุณผู้ชมอันตรายมาก ผมจะนิ่งไว้ก่อน The Hack ครับผมนึกว่าแท็ปเปอร์ เพื่อนมันมาแถวนี้ ไปเลยไปเลย เอา ไอ้เดยวไว้ก็ชุดจุติเหมือนกัน ไปเร็วไปปั่นไฟดิ เดี๋ยวไม่ได้ปั่นนะ โหทำไมด่านนี้มันเงียบจังวะโคตรกดดันเลยมีเพื่อนเราเปิดก่อนละคนแรกครับผม อย่าบอกนะเพื่อนเราก็หลงทางหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเหมือนเราเนี่ยวิ่งเลยแล้วกัน โอ้มันอยู่แถวนี้อีก เอาเพื่อนทำไมวิ่งมาตรงเนี้ย โอเคมีคนโดนไล่อยู่นะครับผมจะใช้กล่องเลยดีไหมเนี่ยไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวปั่นไปก่อนแล้วครับ โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งกระตุกดิ เอาแล้วไงเหมือนจะเล่นเป็นด้วยนะครับสำหรับฆาตกรตัวนี้นะครับดูจากทรงแล้วครับผมนะ เฮ้ยใครถอนเสาวะ ปั่นไฟก่อนเพื่อนปั่นไฟก่อน ล่วงไปแล้วหนึ่งครับผมมี Borrowed Time ช่วยได้เนาะสำหรับตัวนี้มันแชร์ perk ไปแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อน เพื่อเราล่วงไปแล้วจริงๆมันต้องเสร็จประมาณเครื่องหนึ่งแล้วจริงๆนะปัจจุบันน่ะ น่าจะมีบาร์บีคิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับฆาตกรนะเราประเมินแบบสูงๆไว้ก่อนเนาะ ค้างอีกแล้ว ตอนปั่นไฟเสร็จนี่ค้างประจำ วางแท็บไว้ผมไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วย ไม่รู้ว่าวางตรงไหนบ้างครับผมนะ เดินไปมองพื้นไปเนี่ย มีไหมนอ ด่านมันเงียบแบบกดดันนะคุณผู้ชมมีคนจะไปช่วยไหมวะ น่าจะมีคนไปแล้วปะ ยังไงดีวะ ผมขอเดินไปเสี่ยงแล้วกันนะ โอเคเอา โอเคผมรอช่วยคนหนึ่ง มันน่าจะวาร์ปไปแล้ว วางแถบไว้ไหมวะ ผมย่อไว้ก่อนมีไม่มีไม่รู้แหละ แย่แล้วครับคุณผู้ชมเครื่องปั่นไฟไม่ขยับเลยนะ ตอนนี้ถ้าจะไม่รอดครับดูจากทรงแล้วนะ หมายถึงแบบไม่รอดสี่อ่ะคุณผู้ชมถ้าฟุกหน่อยก็อาจจะลงหลุมได้สักคนหนึ่ง แต่ว่ารูปเกมไม่ดีแล้วครับตอนนี้ โอเคต้องปั่นไฟก่อนด่านนี้มันเงียบมากคุณผู้ชมคือแบบไม่ค่อยมีเสียงเพลงเลยเนาะ มีรูนด้วย วาร์ปไปละ บักรอยเท้ากระหน่ำเลย โอ้ย กูปั่นระเบิดทีเดียวปะโถมายงมาย่อเนี่ยอย่าให้เห็นปั่นระเบิดบ้างนะ เครื่องแรกกูก็ปั่นนะ ต้องมีคนไปช่วยว่ะใช่ใช่นั่นไงมันก็ปั่นระเบิดเหมือนกันน่ะ ผมแบบเดินไม่ไปเลยไม่เกี่ยวคุณผู้ชม ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยเหรอ เรียบร้อย เพื่อนตาย ไม่มีใครไปช่วยเลยอะ ผมว่ากล่องปั่นไฟผมน่าจะไม่ได้ใช้แล้วผมรีบใช้ก่อนดีกว่า ไหนๆก็เอามาแล้วครับผมนะตอนนี้น่าจะไม่รอดครับคุณผู้ชม ดูจากทรงแล้วรอดยากครับผมนะ อุ้ยกดพลาด อุ้ยทำไมกดตายยากไม่ไปวะก็ไปแล้วนี่หว่าทำไมตายอยู่ดีวะเนี่ยโอ้โห เสียดายครับผมนะ ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน ผมโดนเสาแรกนะครับไม่เป็นไรนะ อย่างกดดันเลยตอนนี้คุณผู้ชมมันเงียบมากอะ แล้วคือฆาตกรเล่นดีครับผมนะเพื่อเราไม่ปั่นไฟกันเลยฮะโดนตีล้มกันละนาวเลยคุณผู้ชม เอาละครับผมจังหวะนี้ น่าจะวางแถบไปด้วยดูจากทรงละไม่งั้นไม่วับกลับไปตีได้หรอกเนาะ ตรงนี้เขาไม่ได้วางแถบไว้นะครับผมนะเฮ้ยทำไมมาแถวนี้แล้ววะ เพื่อเราโดนไล่อยู่ใช่ไหมคนนั้นน่ะ น่าจะโดนไล่อยู่ อีกคนหนึ่งฮิวอยู่โอเครู้เรื่องฮะจบเกมครับผม ผมจะลองดิ้นดูไปดีไหมเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเราวิ่งมายังไงก็มาช่วยเอ้ยมีแทงหลังว่ะแต่คงไม่มาช่วยหรอก อีกคนนึงยังไงก็มาช่วยผมไม่ทันนะครับผมนะ หมายถึงแบบไม่ทันเฟส2อะ เฟสสุดท้ายก็ไม่น่าทันนะยังไม่มานะ เดี๋ยวผมจะลองดิ้น เรียบร้อยฮะ ไม่หลุดคุณผู้ชมเสียดายว่ะ ชุดจุติ3เป็นไงล่ะเปื้อนเลือดนะฮะตานี้ก็เปื้อนเลือดเหมือนกันนะเพื่อนเราน่าจะไม่มาช่วยผมละ น่าจะรอหลุมละดูจากทรงละ เพราะว่าผมน่าจะช่วยไม่ได้ละโดนเสาเดียวคือตายยาวเลยครับผมนะคุณผู้ชม ถามว่าผมไม่ดิ้นผมรอดไหมผมก็ไม่รอดอยู่ดีคุณผู้ชม ไม่ทันครับผมเพื่อนเราวิ่งขึ้นมาฆาตกรน่าจะมาแถวนี้แล้ว เพื่อนต้องไปหาหลุมแล้วล่ะมั้งน่านจุกอยู่ครับผมฆาตกรเจอตัวคนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับผมจบเกม ไม่มีใครรอดแน่นอนฮะ เรียบร้อยครับตายหมด ปั่นไฟได้เครื่องเดียวเองอะเสียดายจังเลยตอนนี้ ยังกดดันเลยมาถึงเงียบกริบอะคุณผู้ชม เป็นไงตายกันยกตี้อะผมโดนเสาเดียวเองคุณผู้ชมแล้วก็ยาวเลยครับผมนะ โอเคครับผม GG ครับ GG โอ้น่าเสียดายครับผมคุณผู้ชมตอนนี้แบบค่อนข้างกดดันนะมันเงียบมากแล้วก็แบบฆาตกรเล่นเก่งเพื่อนไม่ปั่นไฟฮะผมนั่งปั่นกับอีกคนนึงอะแป๊บนึงเอง โดยรวมผมก็ปั่นไม่ใช่เหรอ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลย ก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรอยากคอมเมนต์บอกผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าแบบ เคยเจอกันแบบนี้ไหมทีมแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับผมนะคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
行こう。行こう。